เอาล่ะ เราจะไปพิพิธภัณฑ์กัน เพราะว่าเขาเนี่ยอยากไปตั้งแต่พิพิธภัณฑ์ยังไม่เปิด ขอมาทุกวัน
เอาละค่ะ ตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงในครัวแล้ว เดี๋ยวไปดูซิว่าในตู้เย็นนั้นจะมีอะไรกินบ้าง
โอ้ my god ทำไมพี่ต้าถึงอยากไปพิพิธภัณฑ์ครับ
เพราะว่าอยากไปทดสอบว่ายังกลัวเสียงไดโนเสาร์ที่พิพิธภัณฑ์อยู่ไหม
น้องตั้นมันเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมบอกเฮียไปสิ
ตัวปลอม
เออ
ก็แค่เป็นคนอยู่ข้างใน
เออ
เราตั้นกลัวไหม
สวัสดีค่ะ Happy Mommy Diary ค่ะ วันนี้ก็คือเช้าอีกแล้วเช้าตลอด ลูกชายคนโตเนี่ยตื่น7โมงเช้า เพราะว่าวันนี้มีการนัดสัญญากันว่าเอาล่ะ เราจะไปพิพิธภัณฑ์กัน เพราะว่าเขาเนี่ยอยากไปตั้งแต่พิพิธภัณฑ์ยังไม่เปิด ขอมาทุกวันตั้งแต่3เดือนที่แล้ว จนถึงวันนี้ทุกอย่างเปิดแล้ว พิพิธภัณฑ์ไปได้ แม่ก็เลยโอเคอะไปก็ไป
แต่ว่าจิตใจข้างในจริง ๆ แล้วก้นบึ้งลึกๆของหัวใจเนี่ยอยากนอนยาว3วัน3คืนติดแบบว่าชดเชยกับพลังที่สูญเสียไปกับการเรียนออนไลน์แต่ถามว่าได้ไหมคะ ไม่ได้ การเรียนรู้ของลูกมันคือสิ่งสำคัญ ลูกอยากไปพิพิธภัณฑ์ก็ไปค่ะ
แต่ณจุดนี้เราต้องรีบนิดนึง เพราะว่าถ้าเราไปสายเนี่ยคนจะเยอะ และถ้าคนเยอะเราจะไม่สบายใจ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอแอบไปดูในครัวก่อนค่ะว่ามีอะไรกินบ้าง เอาแบบง่ายๆเร็วๆจุกๆ ไปค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงในครัวแล้ว เดี๋ยวไปดูซิว่าในตู้เย็นนั้นจะมีอะไรกินบ้าง
โอ้ my god ของเยอะมาก และทางเราก็เห็นหนึ่งสิ่ง ที่คิดว่าจะเป็นอาหารเช้าได้วันนี้นี่ก็คือนี่เลย QP Omelet ต้องขอบคุณป๊าป๊ามาก ๆ เพราะว่าได้ยินพูดแบบๆเมื่อวานว่าซื้อมาจาก Family Mart ที่ M Park บอกว่าเจอ item ใหม่ที่จะต้องถูกใจสองหนุ่มมาก ๆ มีรสออมเล็ตไส้มันฝรั่งและไก่สไลด์ ส่วนอีกรสหนึ่งเป็นรสพิซซ่า และตามสไตล์ปานะคะ ก็คือซื้อมาแบบจุก ๆ เหมือนอยู่กัน 70 คน เหมือนอยู่กัน 80 คน นี่คือมีสลัดด้วย เด็กๆชอบมากสลัดผักคอสไปค่ะ แม่รีบจัดการรับประทานอาหารเช้ากัน และความง่ายของเขานะคะ ก็คือง่ายมากง่ายที่สุดสะดวกสบายแบบฉุดไม่อยู่ก็คือแค่ฉีกซองนี้ ปึ๊บ แล้วก็เข้าไมโครเวฟเพียง 40 วินาทีก็ออกมากินได้เลย ซองแรกเนี่ยแม่จะฉีกเอง ส่วนซองที่เหลือเนี่ยจะให้เด็กๆค่ะ มาฉีกของตัวเอง เอาเข้าไมโครเวฟของตัวเองเพื่ออะไร เพื่อความมีส่วนร่วม ความมีส่วนร่วมได้ไงคะ กินเยอะ เอาละค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะมา มาม่าขอทำในส่วนของมาม่าเองก่อนนี่นะ เอาเข้าไมโครเวฟเลย พร้อมเสิร์ฟ 24 ชั่วโมง อร่อยง่ายได้โปรตีนไส้แน่นเต็มคำ ราคา 32 บาท เก็บในตู้เย็นได้นาน 8 วัน เหมาะสำหรับเด็กตั้งแต่อายุ 5 ปีขึ้นไปนะคะ ที่สำคัญคือเขาไม่ใส่ผงชูรสและไม่เจือสีสังเคราะห์ด้วยค่ะ ถ้าใครอยากลองชิมก็สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Family Mart Top Market Top Daily Max Value Lawson Donki Betagro Deli นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาจัดใส่จานเลย จังหวะนี้ร้อนนิดนึง เดี๋ยวแม่ต้องช่วยเด็กๆชิป โอ้น่ากินมากหอมมากตะมุตะมีคาวาอี้ และนี่นะคะก็คืออาหารเช้ามื้อนี้ที่แบบง่ายๆรีบๆนะคะ แล้วยังเสริมความครบ 5 หมู่ไปด้วยนี่เลย สลัด everyday สลัดจาก QP นะคะ ก็คือแค่เปิดฝาก็สามารถทานได้เลย แล้วคืออะไร เป็นสลัดผักคอสของโปรดของเด็กๆด้วย เดี๋ยวจะให้หวานจะให้เขาเติมชีสลงไปนะคะ เพราะว่าเด็กๆชอบทานซีซ่าสลัดแล้วก็โรยชีสมากๆ เอาล่ะ เดี๋ยวไปตามเด็กๆมากินข้าวกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปพิพิธภัณฑ์ค่ะ ออมเล็ตไส้มันฝรั่งและไก่สไลด์ ละมุนลิ้นกับมันฝรั่งและไก่สไลด์ในมายองเนส QP ออมเล็ตไส้ซอสพิซซ่าผสมไก่ อร่อยฟินกับซอสพิซซ่าหอมออริกาโน แล้วตอนนี้พวกเราทุกคนนะคะ ก็แต่งตัวเรียบร้อยเร่งรีบพร้อมออกจากบ้านเดินทางไปที่พิพิธภัณฑ์กันแล้ว
ซึ่งพิพิธภัณฑ์ที่เราจะไปในวันนี้เนี่ยก็เพราะว่าคุณพีต้าเด็กชายป.1 อยากไปมากขอตลอดว่าแบบวันนึงก็พูดว่ามามาพี่ต้าขอไปพิพิธภัณฑ์ได้ไหมพูดตั้งแต่พิพิธภัณฑ์ยังไม่เปิดจนตอนนี้เขาเพิ่งเปิดมาได้มัน2วันก็บอกว่าพี่ต้าขอไปได้ไหมพี่ต้าขอไปได้ไหม
ไม่ว่าแม่จะเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องไปค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปถามเขานะคะว่าทำไมเขาถึงอยากไปพิพิธภัณฑ์ค่ะทำไมพี่ต้าถึงอยากไปพิพิธภัณฑ์ครับ
เพราะว่าอยากไปทดสอบว่ายังกลัวเสียงไดโนเสาร์ที่พิพิธภัณฑ์อยู่ไหมแล้วก็ไปซื้อของ
อะไรนะซื้ออะไรนะ
สติ๊กเกอร์
สรุปคือพี่ต้าจะไปทดสอบว่าพี่ต้ายังกลัวเสียงไดโนเสาร์อยู่ไหมถูกไหม น้องตั้นมันเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมบอกเฮียไปสิ
ตัวปลอม
เออ
ก็แค่เป็นคนข้างใน
เออ
ตั้นกลัวไหม
ที่สำคัญคือวันนี้เขาจะมีสารคดีกำเนิดโลกได้ดูหมดเลยว่ายุคไหนเป็นยุคไหนทุกคนตั้งใจดูนะโอเคไหม
เจอกันที่พิพิธภัณฑ์ค่ะ
Confirm ฟังก์ชันขึ้นคาร์ซีทแล้วหลับของบ้านดิฉันนะคะ
สลบไปเลย ของจะมาด้วย
ฟองเป็นใครอ่ะ
เป็นเพื่อนเก่ามาตั้งแต่อนุบาล
โอเค คนนั้นน่ะตื่นยังจ๊ะเอ๋ ตื่นยัง <laughs> อีกหนึ่งเหตุผลนะคะ ที่พวกเราเนี่ยชอบมาพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินมากคือ confirm เลยว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ดีมากๆ รับรองว่าถ้าเด็กวัยพีต้าเพตันมาเนี่ยต้องชอบแน่นอน
แต่เราก็หากันจนเจอ
ไปซื้อตั๋วก่อน พีต้าอ่านบอกทุกคนสิว่าเด็กกี่บาทผู้ใหญ่กี่บาท
20 บาท
ผู้ใหญ่กี่บาทครับ
50 บาท
โอเค อันนี้คืออะไรลูก
ไม้กลายเป็นหิน
ไม้กลายเป็นหินเนื้ออะไรเนื้ออะไรเนื้ออัญมณีค่ะมียากเห็นไหมมันเป็นเนื้ออัญมณีจริงป่ะมาดูตรงนี้อย่างว้าวเลย โอ้โห เพตานเล่าให้มามาฟังหน่อยว่าอันนี้มันใช่ไดโนเสาร์จริงไหม
ตอน
ปลอมใช่ไหมปลอมใช่ไหมลูกแล้วเราต้องกลัวไหม ไม่ต้องกลัวไปเลยใช่ไหม อุ้ยมีกวางด้วย Hi Randy Randy
นี่มันกวางหรือยีราฟ
มันคือสัตว์ดึกดำบรรพ์มันคือกวางผสมยีราฟผสมม้าลาย
จริงค่ะโอ้
ไปดูมันไปดู
มันคือแมมมอสใช่ไหม มันคือกระดูกแมมมอสใช่ไหมเนี่ย อ๋อมันคือกระดูกของเจ้าตัวนี้ใช่ไหม ต้องใช่แน่ๆนี่นะคะกระดูกของแมมมอส โอ้โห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  วิ่งเร็วมากไปไม่ทันเลย เพราะคราวที่แล้วน้องตั้นก็ไปกับมามาอุ้มไปมือน้องตั้นอุดหูเอาไว้แล้วก็หลับตาไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยมามาพาไปไป น้องตั้นมันเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมบอกเฮียไปสิ
ตัวปลอม ก็แค่เป็นคนข้างในก็แค่เป็นคนข้างใน
เราตั้นกลัวไหม เราตั้นกลัวไหม โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน
มามาจะอุ้มมามาก็เอามือปิดหูแบบนี้ด้วย อันนี้ตัวจริงตัวปลอม
มันเป็นตัวปลอมใช่ไหมเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหมตั้น เพราะมันไม่มีทางวิ่งออกมาหาเราอยู่แล้ว โอเค
น้องตั้นไม่กลัว มันเป็นตัวปลอม ปวดหัว แต่มันก็น่ากลัวจริง ทำไมมันน่ากลัวขนาดนั้นเนาะ สรุปเราจะอ้อมใช่ไหมตั้น ตอนนี้เรายังไม่พร้อมที่จะเข้าถ้ำใช่ไหมงั้นเราอ้อมเนาะ โอเคไป แล้วเมื่อไหร่เราจะพร้อมอายุกี่ขวบ5 ขวบเนาะ5 ขวบเนาะ โอเคอ่ะไปต่อกันไป และก่อนที่เราจะกลับกันวันนี้นะคะ เราจะไปดูสารคดีเรื่องกำเนิดโลกค่ะ เจ๋งมากๆ คือเขาจะบอกเลยว่าโลกเราอ่ะมีกี่ยุคเกิดมาตั้งแต่ตอนไหนไดโนเสาร์มายังไง แล้วทำไมไดโนเสาร์ถึงสูญพันธุ์ตามเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ สนุกไหม จบเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการพาทัวร์พิพิธภัณฑ์ในวันนี้นะคะ เรื่องกำเนิดโลกนี่เป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าเป็นไฮไลท์มากๆพาเด็กๆมาดูกี่ทีเนี่ยก็ไม่เคยเบื่อเลยแม้แต่ครั้งเดียวน่าจะประมาณรอบที่4รอบที่5ได้แล้ว และสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ QP มากๆเลย ที่ทำให้พวกเราเนี่ยอิ่มท้องก่อนที่จะได้มาเดินทางผจญภัยในพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินแห่งนี้นะคะ ใครที่สนใจก็พาเด็กๆมาได้แล้วนะ ตอนนี้เขาเปิดแล้วค่ะอยู่ที่จังหวัดโคราชเลย รอบหน้าพาไปเที่ยวที่ไหนดีๆแล้วจะพาไปเที่ยวด้วยกันอีกค่ะบ๊ายบาย